แมท ภีรนีย์และเฟม ภีมเดชคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกันนั้น ได้ไปพักผ่อนที่มัลดีฟส์และมีภาพและคลิปหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ความหวานของแมทเฟมในมัลดีฟส์ ความหวานของแมทและเฟมในมัลดีฟส์นั้นถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้งภาพ และคลิปทำให้แฟนๆได้เห็นถึงความรักและความสุขของทั้งคู่ ภาพและคลิปที่ถูกปล่อยออกมา ภาพและคลิปที่ถูกปล่อยออกมานั้นส่วนใหญ่ จะเป็นภาพของแมทและเฟมกำลังทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นเดินเล่นบนชายหาดเล่นน้ำทะเลกินอาหารและถ่ายรูปคู่ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าภาพและคลิปที่ถูกปล่อยออกมานั้น เป็นการโปรโมทงานแต่งงานของทั้งคู่ ซึ่งอาจจะเป็นการสร้างกระแสให้กับงานแต่งงานของทั้งคู่ สรุป แมท ภีรนีย์และเฟม ภีมเดชคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกันนั้น ได้ไปพักผ่อนที่มัลดีฟส์และมีภาพและคลิปหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาและน่ารัก